อ๋อ แกงเขาไหนอ่ะ
เอา
เอาไหม
คนคนไหน
เข้า
อ่ะแล้วกูไปแตกตรงไหน
เข้าไปเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
แตกวะ
อยู่บ้านเฮ้ย
สอง
ใช่
ขวา
แตกโอ้โห เห็นละ
ให้มันมีเกียร์ของคนหนึ่ง
แม็กหมดแล้วพี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงยิงก่อน
เฮียไม่มีแม็กไม่มีปืนเลยเฮีย
เพียบเลยมันนิดมามันนิดมาโคตรเยอะเลย
ผมไม่มีปืนอย่างเงี้ยให้ผมยิงไง
ถ้าถ้าสมัครมึงมึงมึง
ตัวนั้นเลยแล้วกัน
ได้
โหเฮียน่าเอากลมา
ไอ้ไหม มา
เฮ้ยยิงโปนนนโดนด้วย เชี่ยมันไปอยู่บ้าน
อ้าวของหวาน
เฮ้ยมีคนไปตั้งบังเกอร์ปิดด้านหน้าว่ะ
นี่กูไม่อยู่นี่มีคนตามหลังมา
อะไร
ได้ยาไหม
ตอนนั้นมีคนอยู่ตรงนี้นะ
ได้กล้าไหม
แต่ตอนนั้น
วยหลังเขาก็ยิงกู พี่อะแม็กกดโอ้โห
โอ้ย
ครับพี่ ก็เราออกไง เรียนน้องน้องผมเองอ่ะ
ไอ้ดังบอกให้นะ
เห็นแล้วแต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้ไงนี่ ตรงไหนอะพี่ที่
พี่จะรู้ไหมอาร์มยิงแตกไหมอ่ะ
ตี ตีนตีนแตกแล้วไหม เอ้ยโดนโดน
โอ้โหแม่งเห็น ตาไว
อย่าดูเยอะอย่าดูเยอะ
ชิบหาย
เอายิงก่อน
แตกไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
แตก
โอ้ มึงไม่รู้แล้ว
นี่นี่อาร์มพี่ดูให้อยู่ตรงนี้อยู่ตีนนี้เลยหนึ่งคน
ปล่อยแค่
ยิงโกยิงโกหลายตัวละ
โอ้แตกแล้ว
ยิงโกหลายตัวแล้วแหละ
นี่
กูไม่เคยหวั่นเลยโปนะ
ยิงโก
ไอไอไอชื่อที่ขีดขีดหรืออะไรอ่ะโป
พี่มองไม่เห็นแล้วนะ
เฮ้ยสไนด์
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ยิงโกแตกหลายตัวที่อยู่สองคนอ่ะ เอานนท์ไม่ไปไหนอ่ะ โหทิ้งพี่อีกอ่ะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โยกยิงเราเลย
ต้องต้อง
ปืนโคตรเบาเลย
นี่เลย
ของเต็มเว้ย
สองนะสองตัวด้วย นี่นี่เห็นแล้ว มันโดนฝั่งนู้นยิงอยู่เว้ย เดี๋ยวมันก็มา
ลงลงวันลงโอ้โหนนท์เอ้ยกำลังยิงเลย เรื่องมันไม่แตกเหรอวะ
มันโดนฝั่งนู้นยิงอยู่เดี๋ยวมันก็วิ่งมาหาอาร์ม
โหวิ่งไงอะโหทำไงเนี่ย
เยอะๆบอกเยอะๆก็ได้
เอาสายไม่เกี่ยวเลยสองกระบอก
เนี่ยอย่างนี้ก็
มันเอาบางบางหลัง
ข้างหลังเต็มเลย
ตั้งแต่ถอยมา โอ้ยแชมป์มันยิง เยี่ยม
เดี๋ยว
โปมันวางขึ้นมามันกด
อะไรลงเกิดแม่งเลย
ลงมาแล้ว
อาร์มยิงเป็ดแล้วยิงเป็ดนั่นแหละ
เหงาดิเหงาดิโจเหงาดิ ไม่มีเหี้ยเลยเหรอ
โอ้แตกคุย
ยัง โอ้ยโอ้ย
อ้าวใส่ไม่ได้